เมื่อคุณมองนาฬิกาเคยสงสัยไหมว่าทำไม 1 ชั่วโมงต้องมี 60 นาที หรือทำไม 1 นาทีต้องมี 60 วินาทีสำหรับคำตอบนั้นต้องพาคุณย้อนเวลากลับไปกว่า 5,000 ปี สู่เมโสโปเตเมีย ดินแดนแห่งต้นกำเนิดอารยธรรมและบ้านของชาวสุเมเรียน ผู้คิดค้นระบบเวลาขึ้นครั้งแรกของโลก ชาวสุเมเรียนไม่เพียงสร้างเมืองแรกของโลก แต่พวกเขายังเป็นนักคิดที่มองฟ้าและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเครื่องมือ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก น้ำท่วม และฤดูกาล ทั้งหมดนี้คือวงจรที่พวกเขาต้องการเข้าใจเพื่อเอาชนะธรรมชาติ และสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นก็คือ ระบบนับเวลา หนึ่งในสิ่งล้ำค่าที่ชาวสุเมเรียนทิ้งไว้ มันคือระบบเลขฐาน 60 หรือ Sexagesimal System นี่อาจฟังดูเหมือนคณิตศาสตร์โบราณ แต่จริงๆ แล้วเราใช้มันทุกวัน เพราะนั่นคือเหตุผลที่ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที และ 1 นาทีมี 60 วินาที แล้วคำถามคือทำไมต้อง 60 เพราะ 60 มีตัวเลขที่หารได้ลงตัวหลายค่า เช่น 2 3 4 5 และ 6 ทำให้สะดวกต่อการแบ่งย่อยเวลาหรือมุม ไม่ว่าจะเป็นมุม 360 องศา หรือ 1 ปีมี 360 วันตามแนวคิดโบราณ ชาวสุเมเรียนใช้ดวงจันทร์ในการวัดเดือน และใช้ฤดูกาลในการนับปี พวกเขาแบ่งวันออกเป็น 12 ส่วนหลัก และใช้ความยาวของเงาในการวัดเวลา แสงและดาราศาสตร์ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการนับเวลาคือการใช้เวลา ชาวสุเมเรียนใช้มันเพื่อควบคุมการเก็บเกี่ยว ทำนายฤดูกาล วางแผนพิธีกรรมและจัดระเบียบสังคม เวลาไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวเลขบนหน้าปัด แต่มันคือกลไกของอารยธรรม ทุกครั้งที่คุณมองไปที่นาฬิกาปลุก หรือดูเวลาเพื่อขึ้นเครื่องบิน ก็ลองนึกถึงใครบางคนในอดีตที่จ้องมองดวงอาทิตย์ แล้วถามตัวเองว่าจะทำยังไงให้เราเข้าใจจักรวาลนี้ได้มากขึ้น ซึ่งคำตอบของเขาก็ยังคงเดินเคียงข้างเรามาจนถึงทุกวันนี้ บนนาฬิกาเรือนเล็กบนข้อมือของคุณนั่นเองครับ